สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกทุกท่านที่รับชมนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาปีสองปีได้แล้วมั้งนะ ดองไว้อยู่ข้างบนห้องนอน ก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบปืนนี้แล้วกันนะครับ MP5 นะครับผม เอช เค HK MP5 นะครับผม มาประกอบกันเลยแล้วกันนะ มันเป็นคู่ คู่กับไอเนี่ยปืนเนี้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมารีวิวปืนนี้นะ โอเค มาดูกันฮะ มีคู่มือนะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะต่อดิบ ต่อดิบต่อชื้น ต่อชื้นต่อดิบ ไม่ได้ทำสีนะครับ เพราะว่าปืนเขาเป็นสีดำอยู่แล้ว สีดำอยู่แล้วก็แล้วตามนั้นเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาประกอบกัน ตัวนี้ก็ มันเหนียวมากเลยนะเนี่ย ช่างหัวมัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเอาอันนี้เก็บไว้ก่อน โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อืมเก็บไว้ทำไมมันนานจัง ทำไมมันนานจัง ไปฟ้องแม่มึงนะครับ ว่ากูต่อนาน ต่อนาน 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 ไม่ชอบก็ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่มึงนะครับ แม่แม่ไอ้นี่มันต่อนาน หนูไม่ชอบให้มันต่อนานเนี่ย หนูนะครับ ไปฟ้องแม่มึงนะครับว่ากูต่อนาน โอเค มาดูกันนะคุณผู้ชมคนเราจะมามักง่ายเลยไม่ได้ จะมาแบบ ต้องมาเก็บรายละเอียดมันก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะ นั่นหรือเปล่านะ พลาสติกอะนะ โอเค แมกกาซีน เป็นปืนที่มีสองแม็กนะครับผม อืม อืม วันนี้นะครับ อืม อืม อันนึงมันจะหลวมๆนะคุณผู้ชม อีกอันนึงมันจะแน่นๆ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันว่าทำไม หรือว่าเพราะว่าเราไปขูดวะ เราไปขูดไอ้เนี่ยมั้งนะ เราไปขูดเมื่อกี้ไง มันเลย มันเลยไม่แน่น ก็อาจจะมีส่วนนะ อืม แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือ แมกกาซีนนะฮะ โอเค วางไว้ก่อน อ่ะ มาดูกัน จะหักง่ายป่ะไม่รู้นะ ก็ยังหวั่นๆอยู่นะเนี่ย อืม อย่าบอกนะว่าวัสดุไม่ครบ ครบอยู่ ครบหรือไม่ครบ ครบนะ เหมือนมัน เหมือนไอ้ตรงนี้มันเหมือนกับ เหมือนกับมันรออะไรบางอย่างเลย ต้องตัดให้มันเรียบร้อยนะฮะ อืม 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 อืมใช่ไหม อ๋อ ประมาณนี้ฮะ แล้วเราก็ อย่างนี้นะครับ อ๋อ โอเค ประมาณนี้ โอเค มันก็จะชักเข้าชักออกเนี่ยนะ อืม อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้เลยใช่ไหม อืม อย่างนี้ ดูมัน ดูมันจะง่ายไปเนาะ โอเค ประมาณเนี้ย อืม แล้วก็เดี๋ยว หัวปืน กี่นาทีแล้วเนี่ย เก้านาทีแล้วเนี่ย
งูใหญ่เนาะ มันเหลือเอาเด้อ
อืม อืม อันนี้เป็น เป็นเป้า เราก็จะไม่ตัดออกนะ บางทีก็กลัวเผลอไปตัดออกเหมือนกัน อันนี้ อ๋อ โอเค ได้แล้วคุณผู้ชม อืม แล้วก็ทีนี้ใช่ไหม ก็ มันดูง่ายดายนะปืนเนี้ยนะ โอ้นี่กลัวนะ น่ากลัวหักมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้ระวังด้วยนะฮะ บางทีเผลอๆไปเอาคัตเตอร์ตัด กลัวเหมือนกันนะ กลัวตัวเอง เหมือนว่า เราพลาสติกส่วนเกินนะฮะ กลัวนะ กลัวตัวเองนะ อืม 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 ขูดออกครับ ขูดออก เราก็จะขูดออก โอเค ประมาณนี้ฮะ ขูดออกเสร็จแล้วก็ อ๋อ ยุ่งแล้วครับเนี่ย อืม โอเค ยังไม่หัก ยังไม่หัก เกือบเกือบ อืม อืม แน่นละ เอียดละ เอียดละ โอเค แล้วก็เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ทีหนึ่ง อืม ประมาณนี้ครับ โอ้โห ตาย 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 น่ากลัวจริงๆ โอเค มันก็จะชักชักเข้าเข้าออกออกอย่างนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนแม็ก ถอดแม็ก แพะเนี่ยประมาณนี้ฮะคุณผู้ชม อืม หรือว่าเราจะใส่ด้านนี้ก็ได้ อืม ประมาณนี้ นะครับผม ตรงนี้มันห่างนะเห็นไหม เห็นไหม มันห่างเนาะ เออว่ะ มันห่าง อืม มันห่าง มันห่าง แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ ก็จะมีกล้องนะครับ กล้องอันนี้ โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในตรงนี้ช่างมัน ตัวนี้ อืม มันขาดตรง อืม ประมาณนี้ฮะคุณผู้ชม แล้วเราก็ เอาเจ้าตัวนี้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวกันเดี๋ยว ตกแต่งกันแล้วกัน อืม อ๋อ โอเค อย่างนี้ เนี่ยนะฮะ เราก็สอนเข้าไป อืม แล้วเราก็นี่ ประมาณนี้นะฮะ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้ เดี๋ยว เราจะใส่เลนส์สีอะไรดีเนี่ย เอ็ม พี ห้า เนี่ยต้อง จริงๆมันต้องเป็นสีส้มนะ แต่ว่า สีฟ้าดีไหม รอบนี้ลองสีฟ้าดูเนาะ สีฟ้าแล้วกันฮะ อืมโอเค เรามาเทียบกันดูกัน เรามาซูมกัน อ่า ได้ได้ได้ โอเคครับ สีฟ้านะคุณผู้ชมนะ
หัวนี่ ออกหัวออกหัวใหญ่เนาะ วันนี้เหลือเอาเด้อพี่น้อง
นี่
อืมจะได้ง่ายเลย
โอ้จานใหญ่ ไม่เราเอาเนี้ยแหละ พอดีละ อืม อืม เรียบร้อย แล้วก็นี้ก็ ใช้อันนี้ก็ได้ อันนี้แล้วกัน อันนี้นะครับ แล้วก็ ไปตรงนี้ ใช่ แล้วก็ค่อยๆกด มันอันใหญ่ไปฮะ โอ้ยตาย ติดไม่ได้ มันอันใหญ่ไป อืม ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมันก็หลุด เดี๋ยวมันก็หลุด อืม หลุดไม่หลุดเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาติดตรงนี้ ชึบ อือหือ ต้องติดกาวเท่าไหร่แล้ว มันน่ารำคาญมากเลย มัน อันนี้มันหลวมนะ เพราะว่าเราไปขูดออกไง ถ้าเราไม่ขูดออกมันก็ไม่หลวมหรอก แต่อันนี้มันแน่น อันเนี้ย อันเนี้ย แน่นนะ ก็ประมาณนี้นะ เราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ อาจจะไม่ใส่ก็ได้อะ ไม่ใส่ก็ใส่อย่างนี้ ชึบ นี่เห็นไหม ได้ละ เอ็ม พี ห้า นะฮะ หรือว่าถ้าเราจะใส่ก็ใส่ มันก็ได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะ คุณผู้ชม โอเคครับ ถามว่าน่าซื้อมาต่อไหม ถ้าชอบก็ ซื้อมาต่อเล่นก็แล้วกันนะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป อืม อือหือ โอเคครับ ประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็ หาซื้อมาต่อเล่นแล้วกันนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไป เราก็ไม่ต้องซื้อมาต่อเล่น ก็ได้ อืม อืม ไว้ด้านนี้ก็ได้ ถ้าเรา อืม โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกๆคนที่กดเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอ จบการประกอบรีวิวปืน โฟร์ดี เอ็ม พี ห้า ธรรมดานะครับ HK MP5 นะครับผม ใครชอบก็ ซื้อมาประกอบเล่นนะครับ หรือว่าทำสีก็ได้ อันนี้ไม่ได้ทำสีเพราะว่าปืนเขาเดิมๆเป็นสีดำอยู่แล้ว เราก็แค่ติด ติดเลนส์เข้าไปให้เขาเฉยๆนะครับ ก็เท่านี้ครับ ก็ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ขอบคุณทุกๆคนที่กดเข้ามารับชม มากๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม